เม้นนี้นะเขาบอกว่ามีแต่บอทโอเค พี่ก็จะมาให้ดูนะว่าเกมแต่ละเกมพี่เจอบอทจริงไหมอ่ะทุกคนอ่ะทุกคนดูนี่นะบอทอะไรยิงพี่ได้ดูดูดูยิงพี่ขนาดนี้ไม่น่าใช่บอทละมั้งก็ดูการแต่งตัวก็ไม่น่าใช่บอทแล้วอ่ะทุกคนดูดูดูคนนี้นะจำคนนี้ไว้ให้ดีนี่หนุ่มหัวขาวนะกางเกงปีกนกฟ้าอ่ะดูนะปุ๊บเขายิง M79 ใส่ตัวเองตุยอ่ะจำคนนี้ไว้ดีๆนะคะเขาเกิดใหม่แล้วก็มายิงพี่อีกรอบมายิงพี่อีกรอบอ่ะดูดูดูสเต็ปเขาครับคิดว่าบอทไหมสเต็ปตึงขนาดนี้ไม่น่าใช่บอทนะทุกคนอย่าหาร้องว่ามีแต่บอทเลยนะคะอยู่ที่ความสามารถของเราเราจะเล่นได้ดีแค่ไหนนะทุกคนเห็นไหมเนี่ยเขาโถมพี่ไม่ยั้งเลยทุกคนพี่ก็เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดดูอ่ะดูนะพี่ก็ยิงเขาได้อ่ะบอทไหมครับดูสไตล์การแต่งตัวกับสเต็ปที่เขาเล่นบวกกับชื่อชื่อเขาก็ตึงไม่น่าใช่บอทแล้วนะอย่าหานะอย่าหาบ่นนะว่ามีแต่บอทอยู่ที่ความพยายามของตัวเองจะเล่นอะไรจะเล่นให้ได้เล่นให้ตึงแค่ไหนก็ฝึกซ้อมเอาอะดูอีกคลิปนี่ที่เจออีกคนนึงอะดูนะคนนี้คือคนที่อยู่โรงสีและยิงพี่น็อกนะอ่ะนี่เขายิงพี่เกือบตุยนี่เหรอสเต็ปบอท ไม่น่าใช่นะครับนะกระจ่างแล้วเนาะว่ามันไม่ได้มีแต่บอทอย่าเรียกว่ามีแต่บอทมันต้องเรียกว่าเกมไหนตึงกับไม่ตึงเกมไหนตึงดูจากหน้าล็อบบี้ได้เดี๋ยวเกมนี้พี่จะให้ดูสเต็ปการเล่นสำหรับเกมไม่ตึงเกมไม่ตึงเราก็จะลงแยกนะคะลงแยก 2-2 นะพี่ก็แยกมาเล่นกับพี่นานาย2คนเจอคนเขาชุบอยู่พี่ก็ยิงไปสรุปได้ kill นะโอเคแล้วพี่ก็เดินเกมมาถึงโรงไฟฟ้าแล้วจังหวะมันมีคนนะขับรถเข้ามาครับพี่ก็นั่งซุ่มและบอกพี่นายเตรียมซุ่มเลยน่าจะมาชุบน่าจะมาชุบตู้แล้วก็มาจริงๆพี่ก็ช่วยซ้อนเรียบร้อยน็อกหนึ่งอีกตัวมาอีกนะขับรถเข้ามาเลยนี่อีกตัวนะคะเรียบร้อยน็อกอีกเหลืออีกตัวนี่อยู่ข้างหน้าพี่ยิงไม่ตุยนะตั้ง ice wall แล้วพี่นายก็ยิงน็อกอีกตัวไปนะเหลือตัวนี้ตัวสุดท้ายครับพี่ก็เอา AK ชาร์จเลยเป็นไงคิดว่าบอทไหมครับบอทเดิน4ทุกคนอย่าหาพูดเด้อว่ามีแต่บอทแล้วทีมพี่ก็น็อกไปหนึ่งพี่ก็ชุบให้นะแล้วจังหวะนี้กำลังจะออกเท่านั้นแน่ก็มีคนมาอีกขับรถมาอีกนะแล้วตัวนี้อีกหนึ่งคิวนะตอนแรกพี่กะว่าจะช่วยพี่นานายนะแต่ว่าพี่นานายเลือดครึ่งหลอดแล้วไม่น่าปล่อยนะทุกคนก็เลยเอาคิวดีกว่าแล้วพี่ก็สังเกตเห็นคนวิ่งเข้ามาในโรงไฟฟ้าก็เลยย้อนกลับมาสรุปจริงด้วยพี่ก็ยิงน็อกไปแล้วก็ชุบน้องไนตี้กลับมาอีกหนึ่งนะอ่ะมาดูต่อมาดูต่อบอทไหมบอทไหมเดี๋ยวเรามาดูนะอ่ะพี่โดนยิงพี่ตั้ง ice wall ปุ๊บมันวิ่งลงเขามาใช่ไหมก็สอยหัวไปปุ๊บพี่โดนข้างหลังอีกนะ บอทอะไรอ่ะบอทอะไรวิ่งแบบไล่ยิงพี่เอาเป็นเอาตายทุกคนอย่าหาพูดนะ เล่นให้มันเก่งก่อน คนเราถ้าเล่นเก่งอ่ะ มันไม่มีพูดอะไร คนที่เล่นไม่เก่งนั่นแหละร้อง พี่ก็ม้วนมาตั้ง ice wall รีบตั้ง ice wall นะพอพี่พันยาเสร็จปุ๊บพี่ก็ปาระเบิดปาระเบิดไล่ไปก่อนนะ พี่ไม่รู้มากี่ตัวนะแล้วพี่ก็ใช้ AK อ่ะพัง ice wall ตัวเองนะ สรุปเขาก็ยังดักพี่อยู่ พี่ก็หยิบปืนประดุกสวนกลับมาก็เนาะมันไม่มีใครเป็นบอททั้งนั้นแหละ มันอยู่ที่เกมมันตึงหรือไม่ตึง เลิกพูดได้ละ เล่นให้มันเก่งก่อน เล่นให้มันตึงก่อน คนที่เขาเล่นตึงเล่นเก่งเขาไม่มีมาพูด ก็มีแต่บอทอะห่วย คือสิปวดหัวแท้อ่ะและเกมนี้นะ เห็นน็อกน็อกตุยตุยกันขนาดเนี้ย ชุบกันมาครบตี้ได้เหมือนเดิมนะครับ เราก็ได้ที่หนึ่งไป โอเคนะทุกคน